สวัสดีครับ พบกับช่อง Chawgauy Navaratrip อีกแล้วนะครับ พบกับ Happy Plant สวนมีสุขนะครับ วันนี้พามาดู Black Magic นะครับ Black Magic เป็น ตระกูลโคโลคาเซียนะครับนะ นี่นะครับก็ใบก็จะ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับ ก็จะ ยังออกเขียวๆอยู่นะครับ จริงๆแล้วใบเขาจะเป็นสีดำนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแดดร้อยนะครับ นี่นะครับก็ มีใบขาดบ้าง นะเหลืองบ้างนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ นี่นะครับ ใบเขาก็จะ ออกดำๆนะออกดำๆดำๆเขียวๆอันนี้คือเขา ดำได้กว่านี้นะครับ ตัวนี้คือส่วนที่จะ แตกยอดมาใหม่นะครับ ส่วนท้องที่เขากำลังจะแตกยอดออกมา ยอด ใหม่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ด้านล่างนั่นก็จะเป็นไหลที่จะไว้ขยายพันธุ์นะครับ ก็ออกมาบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีไหลออกมา อันนี้ผมเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงน้ำ นี่นะครับ ไหลเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตรง ใต้กระถางนะ ผมจะใส่น้ำไว้ที่ถังนะครับ นี่นะครับก็ใช้ วัสดุ นะวัสดุที่ หามาได้นะครับ อยู่ใกล้ๆมือผมก็จะมาหล่อน้ำตรงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ดูรากเขานะครับ รากเขาก็ทะลุลงมานะครับ เพื่อ ดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงต้นด้านบนนะครับ นะพอผมรดน้ำก็รดน้ำจากด้านบนเขาก็ไหลลงมาด้านล่างนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเก็บไว้คืนก่อน ไหลเขาก็นี่มีรากแล้วนะครับ มีรากแล้วนะครับเดี๋ยวเอาดินขยับไปเขาหน่อยนะครับเขาจะได้ ช่วยหาอาหารนะครับ นี่นะครับ ก็ ช่วยเขาหน่อย อีกหน่อยแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับ หรือไม่ผมก็อาจจะไว้จนเขา ออกไปเป็นต้นมาเลยนะครับเดี๋ยวค่อยตัด อันนี้ ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องแจกแหละ แจก FC นะครับ ใครที่อยากเลี้ยงแบล็กเมจิกนะครับ ฟอร์มใหญ่ๆเขาสวยมากนะครับ ต้นแบล็กเมจิก นี่นะครับก็จะชอบดินเลนแบบนี้เป็นเหมือนตมนะครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ นี่ลำต้นเขาก็จะเป็นสี แดงนะครับแดงล้วนนะครับ แดงเข้ม นะออกค่อนข้างจะไปทางสีน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ต้นก็แข็งแรงนะครับเพราะเลี้ยงกลางลมกลางแดด นะก็จะต่างจาก แบล็กเมจิกกลายนะครับหรือเมจิกด่างนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นแบล็กเมจิกกลาย ใบเขาก็จะมีสีเขียว แล้วก็จะเป็นลายสีดำนะครับตามใบนี่นะครับเป็นลายเขาจะเป็นลายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผ่านกล้อง นะ นี่ครับก็จะเป็นเหมือนลายๆด่างๆนะครับไม่เหมือนคือมีความแตกต่างนะครับ บางทีใบเนี่ยใบใหม่เนี่ยจะสีเขียวเราจะ แยกยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนที่จำแนกนะครับแบล็กเมจิกกับแบล็กเมจิกกลายนะครับ ดูที่ลำต้นนะครับนี่ครับ ลำต้นก็จะมีสีเขียวลาย แดงนะครับหรือแดงลายเขียวนะครับเขาจะเป็นลายๆนะครับ นี่นะครับเขาจะมีลายเส้นเขาอยู่นะครับ เขาจะไม่เป็นแดงล้วนหรือเขียวล้วนนะครับ เขาจะไม่เป็นแบบก้านล้วนสีล้วนนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับนี่นะครับกระถางเล็กๆนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูราก นี่นะครับรากเต็มแล้วนะครับนะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาสักทีนะครับ ก็ใส่กระถางเล็กหล่อน้ำวันนี้ก็เตรียมกระถางมาเปลี่ยน ให้ด้วยแล้วนะครับนี่นะครับกระถางผมก็จะเปลี่ยน เตรียมมาแล้วนะครับนะเผื่อเขาจะออกไหลแบบเจ้าต้นแบล็กเมจิก นะครับ นะเพราะว่าต้นก็พอๆกันนะครับ นี่นะครับเตรียมไว้แล้วนะครับหล่อน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่กระมังนะด้านล่างจะเป็นกระมังนะครับ ด้านบนก็จะเป็นกระถางซึ่ง เรียกว่ามี ไม่สูงมากแต่อาศัยความกว้างนะครับ นี่นะครับเราก็จะเปิดดินแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับนี่นะเจาะหลุมเข้าไป ให้พอดีกับ ต้นไม้ของเรานะครับ แล้วก็ กลบไว้นะครับปิดไว้แค่นี้เองครับ ดินปลูกนี่ก็จะเป็นดินทั่วไปนะครับดินถุงทั่วไปอันนี้มีผสมแกลบด้วยมีผสมขุยมะพร้าวผสมแกลบ แล้วแต่เราหาได้นะครับมีทรายนะผมผสมทรายไปด้วยทรายค่อนข้างเยอะเพราะว่าผมใช้ ทรายในรองก้นกระถางไปก่อนมันมีอยู่แล้วนะครับมันอยู่ในกระถางอยู่แล้วผมก็ไม่อยากเอาออกนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะ ไปสร้างปัญหานะครับเพราะทรายก็ช่วย ในการระบายน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็รดน้ำนะครับรดให้ชุ่มเลยนะครับรดให้แบบว่าเละๆไปเลยนะครับ ให้เยอะๆไปเลยนะเพราะด้านล่างเรามีน้ำหล่ออยู่แล้วนะครับ นี่นะครับรดไปเลยครับ รดไปเลยให้ชุ่มๆนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนที่รากมันลอย เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาดินนะครับ กลบลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ให้รดน้ำก่อนให้ทั่วเลยให้ชุ่มเลยนะครับ เพราะว่า จริงๆนะครับ พวกต้นไม้ตระกูลนี้นะครับ เขาสามารถเลี้ยง ได้ทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้งนะครับ แบบดินทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ผมว่าเลี้ยงน้ำอย่างนี้ก็ ดูโอเคดีนะครับ ดูสดชื่นดี นะ ดูแบบมีความชื้น เพราะว่า ความชื้นนี่มันก็ดีนะครับนะเอาไปเลี้ยงต้นไม้ต้นอื่นได้ด้วยนะครับ ให้บริเวณ ที่เรา ปลูกนี่มันมีความชื้นมีความชุ่มนะครับ เย็น ก็จะประมาณนี้นะครับคอนเซ็ปต์ นะครับกลบไปตรงรากส่วนที่รากลอยนะครับเอาดินโปะๆหน่อย ก็ให้แบบนี้เลย เดี๋ยวสักพักน้ำเขายุบตัวลงไปนะครับ ดินด้านบนก็จะเป็นดินเลนนะครับ ก็จะเป็นแบบ สภาพแฉะนะ เหมือนแบบที่ ธรรมชาติเขาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีพวก วัชเขาเรียกนะ อินทรีย์วัตถุนะอยู่ในดินด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น คล้ายๆเลยนะครับ คล้ายๆธรรมชาตินะส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับ โคโลคาเซียเหมือนกันนะครับ เป็น ตัวนี้จะเป็นเลม่อนลามนะครับ ใบก็จะเป็นลายๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะครับ ส่วน ต้นนี้ต้นกลางนะครับก็จะเป็นอโลฮ่านะครับอโลฮ่านี่รู้สึกลูกจะ ออกเยอะแล้วนะครับ4ต้นแล้วนะครับ นี่4ต้นแล้วนะครับ นี่ออกลูกมา4ต้นแล้ว ก็ว่าจะขยายกระถางนะก็ลูกออกมาอีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยายนะ ยังไม่ได้ขยาย นี่นะครับ อันนี้คือโคโลคาเซียอโลฮ่า ดูใบครับก็จะมีเสน่ห์นี่ด้านในนั่นก็จะเป็น เลมอนลามเหมือนกันรอเปลี่ยนกระถางนะครับรอน้ำไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับ มาดูที่ต้นแบล็กเมจิกกลายนะครับ แบล็กเมจิกกลายน้ำเขายุบตัวลงไปแล้วนะครับนี่ดินเขาก็จะเละๆนะเป็นเลนแบบนี้ นะครับ ดินเขาก็จะเป็นเลนเละๆแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ ปุ๋ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ย บัว นะครับ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรอันนี้สูตร 12 16 12 นะครับ นี่นะครับ ก็ เวลาใส่นะครับ ใส่ลงไปที่น้ำเลยนะครับ ใส่ลงไปที่น้ำเลยนะครับ อย่า คือเราไม่ต้องใส่ไปที่รากโดยตรงนะครับ หรือถ้าเราจะใส่ด้านบนก็ใส่ตรงขอบกระถางนะครับ แต่ผมจะใส่ลงไปที่น้ำนะ เพราะว่ารากเขาเวลาดูดกินขึ้นมาก็จะดูดขึ้น จากน้ำขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะทำให้ น้ำใสด้วยนะครับ ไม่ให้น้ำเน่าเสียด้วยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ นะครับก็มีส่วนดีนะครับ นี่นะครับยกขึ้นมาแล้วก็ หย่อนเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวรากเขาก็จะดูดจากน้ำขึ้นมาเองนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไว้คืนนะครับนี่ก็ถังธรรมดานะครับหาตรงไหนหยิบมาใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน นะเดี๋ยวต่อไปก็จะขยับขยายนะครับ ส่วนนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ห่างๆกระถางหน่อยนะเพราะว่าเขามีรากอยู่นะครับเราก็จะใส่เลี่ยงๆนะครับเพื่อไม่ให้อยู่ใกล้รากเกินไปนะเดี๋ยวจะ ถ้ารากเขาอยู่ใกล้ปุ๋ยเกินบางทีอาจจะช็อกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เลี้ยงนะครับไม้ในกระแบบหล่อน้ำนะครับ นี่นะครับก็ เทียบกันใกล้ๆเลยนะครับแบล็กเมจิกกับแบล็คเมจิกกลายนะครับ เทียบกันใกล้ๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับให้สังเกตที่ก้านนะครับใครที่จะซื้อนะเพราะบางทีใบช่วงเล็กๆเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับ บางทีแม่ค้าก็อาจจะหลอกขายเพราะว่าแบล็กเมจิกกลายจะแพงกว่าแบล็กเมจิกธรรมดานะครับ จะแพงกว่านะครับ เกือบ10 เท่านะครับ นี่นะครับเห็นไหลไหมครับสวยนะครับไหลออกมา4ไหลนะครับ อันนี้เดี๋ยวรอแจก FC นะครับ นะ เดี๋ยวจะแจกคลิปไหนติดตามคลิปต่อไปให้คือรอให้เขาโตก่อนนะครับ นะผมยังไม่อยากแจกตอนนี้นะครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่เดี๋ยวรอให้เขา โตสักนิดก่อนนะครับพอให้เป็นใบเป็นต้นก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยงกลางแดดกลางลมโดนลมยิ่งดีนะครับเพราะว่าต้นเขาจะปรับตัวให้แข็งแรงนะครับ นี่นะครับโดนลมแบบนี้นะครับนั่นไกลๆนั่นก็จะเป็น บอนกระดาษนะครับพระเอกของเรานะครับบอนกระดาษด่างที่กำลังปั้นนะเป็นแม่พันธุ์นะครับตอนนี้ก็4 เดือนแล้วนะครับหลังปีใหม่มานี่ก็4 เดือนแล้วนะครับเริ่มนับ เข้าเดือนที่5นะ6นะครับกะว่าจะให้6สัก6 เดือนนะครับจะขยายพันธุ์นี่ด้านหลังก็จะเป็นต้นไม้เล็กๆน้อยๆหน้าห้องนะครับ ไม่ได้มีมากแต่ก็เดี๋ยวรอทำคลิป ให้ผู้ชมได้ดูนะครับในหลายๆต้น นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะครับสวัสดีครับ